ตรุษจีนปี 2559 ขอเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถจตุรมุข2ชั้นมีบันไดเลื่อนวัดบัวขวัญพระอารามหลวงถนนงามวงวาน 23 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีงานเริ่มวันที่ 29 มกราคมถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2559 เชิญสั่งจองมีดตัดหวายลูกนิมิตได้ที่ 029528062 029528062 มีมหรสพชมฟรีตลอดงานการเดินทางสะดวกเชิญจองเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิตครอบครัวละ 1,000 บาทรับหวายวัตถุมงคลที่ระลึกได้ตลอดงานอย่าลืมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถจตุรมุข2ชั้นมีบันไดเลื่อนวัดบัวขวัญพระอารามหลวงถนนงามวงวาน 23 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีกันให้ได้นะครับ ตรุษจีนปี 2559 ขอเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถจตุรมุข2ชั้นมีบันไดเลื่อนวัดบัวขวัญพระอารามหลวงถนนงามวงวาน 23 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีงานเริ่มวันที่ 29 มกราคมถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2559 เชิญสั่งจองมีดตัดหวายลูกนิมิตได้ที่ 029528062 029528062 มีมหรสพชมฟรีตลอดงานการเดินทางสะดวกเชิญจองเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิตครอบครัวละ 1,000 บาทรับหวายวัตถุมงคลที่ระลึกได้ตลอดงานอย่าลืมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถจตุรมุข2ชั้นมีบันไดเลื่อนวัดบัวขวัญพระอารามหลวงถนนงามวงวาน 23 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีกันให้ได้นะครับ ตรุษจีนปี 2559 ขอเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถจตุรมุข2ชั้นมีบันไดเลื่อนวัดบัวขวัญพระอารามหลวงถนนงามวงวาน 23 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีงานเริ่มวันที่ 29 มกราคมถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ.
2559 เชิญสั่งจองมีดตัดหวายลูกนิมิตได้ที่ 029528062 029528062 มีมหรสพชมฟรีตลอดงานการเดินทางสะดวกเชิญจองเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิตครอบครัวละ 1,000 บาทรับหวายวัตถุมงคลที่ระลึกได้ตลอดงานอย่าลืมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถจตุรมุข2ชั้นมีบันไดเลื่อนวัดบัวขวัญพระอารามหลวงถนนงามวงวาน 23 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีกันให้ได้นะครับ ตรุษจีนปี 2559 ขอเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถจตุรมุข2ชั้นมีบันไดเลื่อนวัดบัวขวัญพระอารามหลวงถนนงามวงวาน 23 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีงานเริ่มวันที่ 29 มกราคมถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2559 เชิญสั่งจองมีดตัดหวายลูกนิมิตได้ที่ 029528062 029528062 มีมหรสพชมฟรีตลอดงานการเดินทางสะดวกเชิญจองเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิตครอบครัวละ 1,000 บาทรับหวายวัตถุมงคลที่ระลึกได้ตลอดงานอย่าลืมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถจตุรมุข2ชั้นมีบันไดเลื่อนวัดบัวขวัญพระอารามหลวงถนนงามวงวาน 23 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีกันให้ได้นะครับ ตรุษจีนปี 2559 ขอเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถจตุรมุข2ชั้นมีบันไดเลื่อนวัดบัวขวัญพระอารามหลวงถนนงามวงวาน 23 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีงานเริ่มวันที่ 29 มกราคมถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2559 เชิญสั่งจองมีดตัดหวายลูกนิมิตได้ที่ 029528062 029528062 มีมหรสพชมฟรีตลอดงานการเดินทางสะดวกเชิญจองเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิตครอบครัวละ 1,000 บาทรับหวายวัตถุมงคลที่ระลึกได้ตลอดงานอย่าลืมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถจตุรมุข2ชั้นมีบันไดเลื่อนวัดบัวขวัญพระอารามหลวงถนนงามวงวาน 23 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีกันให้ได้นะครับ ตรุษจีนปี 2559 ขอเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถจตุรมุขสองชั้นมีบันไดเลื่อนวัดบัวขวัญพระอารามหลวงถนนงามวงวาน 23 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีงานเริ่มวันที่ 29 มกราคมถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2559 เชิญสั่งจองมีดตัดหวายลูกนิมิตได้ที่ 029528062 029528062 มีมหรสพชมฟรีตลอดงานการเดินทางสะดวกเชิญจองเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิตครอบครัวละ 1,000 บาทรับหวายวัตถุมงคลที่ระลึกได้ตลอดงานอย่าลืมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถจตุรมุขสองชั้นมีบันไดเลื่อนวัดบัวขวัญพระอารามหลวงถนนงามวงวาน 23 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีกันให้ได้นะครับ ตรุษจีนปี 2559 ขอเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถจตุรมุขสองชั้นมีบันไดเลื่อนวัดบัวขวัญพระอารามหลวงถนนงามวงวาน 23 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีงานเริ่มวันที่ 29 มกราคมถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2559 เชิญสั่งจองมีดตัดหวายลูกนิมิตได้ที่ 029528062 029528062 มีมหรสพชมฟรีตลอดงานการเดินทางสะดวกเชิญจองเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิตครอบครัวละ 1,000 บาทรับหวายวัตถุมงคลที่ระลึกได้ตลอดงานอย่าลืมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถจตุรมุขสองชั้นมีบันไดเลื่อนวัดบัวขวัญพระอารามหลวงถนนงามวงวาน 23 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีกันให้ได้นะครับ